เนาะ ดูอะไร <laughs> ใส่ปุ๋ยแล้วมันเจอตัวอะไรดิพี่น้อง มอง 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 นี่อะไร ตัวจริงหรือตัวปลอม มาดูกัน มาดู มาดู โอ้ยเนาะ ดู เห็นไหม ตัวจริงอันเนี่ยนะพี่น้อง เห็นป่ะเนี่ย ดูมีเหล็กอะไรมั่ง อ๋อ เห็นไหม เนี่ย ของจริงอะพี่น้อง เต่า เห็นไหม เนี่ย ลูกน้องใส่ปุ๋ยมาเนี่ย ผมเดินไปเอา ไปทำสัญญาแถวสวนทุเรียนสวนหนึ่งนะ กลับมาถึง เอ้า เห็นลูกน้องหว่านไปแล้ว เอ้า นี่มันเต่านี่ ดูพี่น้อง เออ เห็นไหม มีเหล็กป่ะเนี่ย กระดองหล่อนเนี่ยนะพี่น้อง ดู มีเหล็กป่ะ <laughs> ดู เห็นไหม เต่าจริงๆนะเนี่ย เห็นไหม โอ้ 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 ไปเถอะ อยู่ไงก็ไปที่ไป ไปทำอะไรอะเนาะ กำลังมองหามีเหล็กอะไรป่ะพี่น้อง <laughs> เต่าน่ารักนี่ เต่าอะไรอย่างงี้ไม่รู้จัก ใครรู้จักมั่ง เต่าอะไร กระดองมันแหว่งเลยนะพี่น้องนะ ข้างบนเนี่ยนะ กระดองข้างหลังนี่ก็หล่อน ตัวมันอ้วนนะ น่ารักมากๆเลย ไม่เคยเห็นเต่าอย่างนี้นะ ดูหน่อย เต่าปวกนะ บ้านผมเขาก็เรียกเต่าปวกนะพี่น้อง หัวมันแปลกๆนะ หัวมันสีขาวๆ ปลายหมวกมันนะ สีขาวๆเหลืองนะเนาะ ตัวมันอ้วนเลยนะ โอเคนะครับพี่น้อง แค่นี้แหละ เอาเต่ามาฝากนะ ใส่ปุ๋ยแล้วมาเจอเต่าเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ